情就烦，心再痛，会咬牙说一句这没关系。
有多委屈，
明明深爱着你，明明想在一起，明明说出口的祝福是违心是赌气，解释不清，你却对我客气，表示了谢意。
给你我的问题，明明深爱着你，明明想在一起。อะไรอ่ะ
What?
ไปจากฉันได้แล้ว go
อ่า
ได้ข่าวแล้วเมื่อวานโดนแถวพี่พี่แมทคิวก็
ไปจากฉันได้แล้ว
go พี่ทง go
อยู่ไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลาให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำตอกย้ำให้จำว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้ เพลงสุดท้าย
Good เก่งมาก
No.
You first one give Queen this gift nine p m 嘟嘟嘟嘟嘟嘟。Three,
What?
two, one.
ไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำตอกย้ำให้จำว่ามันเจ็บแค่ไหน โอ้ยโอเค
Good. อืม
Good โอเค
ไปจากฉันได้แล้ว
意外，意外，you come on try。สวัสดีค่ะโอเคค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอซ์เคไม่เป็นไรไม่เป็นไรละไม่เป็นไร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 ฮ่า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  ฮ่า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 ไม่มี people look.
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุ ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะ เหนื่อยแปรเปล่าแล้วล่ะไปกินหมูกระ
You see what? See อะไรอะไม่รู้
หมูหมัก หมูสามชั้น หมูติดมันเยิ้มเยิ้มน่ากิน
ไม่รู้
กินกันจนหัวมิ้น
ไม่รู้
ยิ่งกินยิ่งมัน
ไม่รู้
น้ำจิ้มรสเด็ด
ไม่รู้